รอคอยกันอยู่เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณพี่มากันแล้วค่ะ Toyota Camry 2.5G สีขาวเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครมองหาอยู่ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 14,300 เท่านั้นคุณพี่ออกได้ทุกอาชีพ สภาพรถกริบมากๆเลยนะคะ test drive โดยผู้เชี่ยวชาญมาแล้วคุณพี่ คันนี้บอกเลยส่วนสมบูรณ์แบบไม่มีผิดหวังเช็คประวัติให้ได้เลยค่ะ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มเลยว่าจะสวยขนาดไหนถ้าพี่ๆสนใจดูอยู่ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ๆจะได้มาชมกันกับคันนี้ เห็นถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาแล้วสต็อกขาดไปนะ วันนี้หามาให้ได้เรียบร้อยนะคะ ปกติเนี่ยจะมีเป็นตัวสีบรอนซ์และก็สีดำและสีพิเศษมา สีขาวเนี่ยค่อนข้างจะมาไวไปไวเลยนะคะ พี่ๆมาเท่าไหร่ก็หมดนะ เพราะฉะนั้นใครมองหาอยู่บอกเลยว่าดูคลิปนี้คุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะเผื่อพี่ๆรอคอยสเปคนี้อยู่ หรือเคยโทรมาสอบถามกันกับมิกกี้และทีมงานเพชรยนต์แล้วนะคุณพี่กดโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ 081 141 9094 เดี๋ยวมิกกี้ขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยได้ทั้งโทรและ add ไลน์เนาะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปดูรายละเอียดรอบคันแบบเข้าใหม่กันสดๆร้อนๆเลยเนาะบอกไปแล้วนะคะว่า test drive มาเรียบร้อยจากจะซื้อผู้เชี่ยวชาญของเราเลยนะ ประสบการณ์ดูรถมือสองมากกว่า 20 ปีคุณพี่ และเพชรยนต์เปิดมาแล้วนะคะสำหรับวงการรถยนต์มือสองมา 25 ปีแล้วคุณพี่ขาดูรถมือสองที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ถ้าจะได้รถคุณภาพและรถที่ใช้ไปได้อย่างยาวนานและยั่งยืนโดยไม่ต้องซ่อมไม่ต้องไปซื้อซ้ำนะคะ ไม่ผิดหวังจัดได้เลยค่ะ เพชรยนต์จัดให้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคันนี้นะคะ คือตัว Toyota Camry 2.5G ค่ะมากันในปี 2019 คุณพี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปของเบนซินเลยนะคะโฉมที่ยังขึ้นชื่อว่าหล่อที่สุดสำหรับ Camry ที่มีมาในมือสองเนี่ยยังเป็นที่ต้องการและเป็นกระแสมากๆเลยนะ ตัวนี้คุณพี่ท็อปสุดเบนซินเครื่องยนต์สันดาปข้างหน้าเนี่ยจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะคะ แล้วก็ไฟ daytime แบบ LED ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบแล้วร้อย แล้วก็กระจังหน้าเข้ามากันเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคุณพี่ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินล้วนที่มีเฉพาะรุ่นเท่านั้นในส่วนของตัวล้อคุณพี่ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นแม็กขอบ 18 ลายซี่ๆหล่อๆแบบนี้ไปเลย ขนาดตัวท็อปยังไม่ได้ตัวนี้เลยนะ ถ้าอยากได้เป็นซี่ๆแบบเนี้ยต้องโฉม minor change ปีล่าสุดเลยนะคะ ปี 24-25 เลย แต่ตัวนี้ได้ในราคาที่ประหยัดมากๆเลยนะ จากป้ายแดงไปเกินครึ่ง และก็ยังได้สภาพรถกริบนะคะ ยางเนี่ยเขาได้เป็นยางปี 2023 ไปด้วย คุณพี่ยางใช้งานไปได้อีกยาวๆ สภาพไม่บาดบวมแตกลายงา แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นยาง 235/45 R18 คุณพี่ ใช้งานไปได้อีกยาวๆเลย ตัวนี้ยาง 4 เส้นเลยนะ ที่เป็นยางปี 2023 นะคะ แล้วตัวรถเนี่ยมีหลังคาซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มากันในสี White Pearl นะ หรือสีขาวมุกนั่นเอง เป็นสีที่ค่อนข้างจะดูดีเลย กระจกพัดเดิมรอบคันด้วยนะคุณพี่สีตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวมุก ค่อนข้างจะไม่ fade เท่าไหร่เลยนะคุณพี่น่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะดูแลดี ไม่ได้จอดตากแดดเยอะนะคะ defect ตัวรถหรือริ้วรอยเนี่ยก็แทบจะไม่มีให้ต้องเก็บงานเลย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ คุณพี่ได้ด้วยนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัว ตัวท็อปสุดเบนซินเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Blind Spot Monitor อยู่แล้ว เขาให้มาตั้งแต่รุ่นย่อยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับ Blind Spot Monitor เนาะมือจับโครเมียมเรียบร้อยนะคะ คิ้วขอบหน้าต่างก็เป็นโครเมียม ข้างใน โอ้โห เบาะหนังวัสดุเกรดพรีเมียมและสภาพกริบมากๆเลย ถ้าถามถึงเรื่องรอยย่นเนี่ยก็มีบ้างนะตามเสน่ห์รถมือสองแต่ค่อนข้างจะน้อยนะคะคราบสกปรกอะไรอย่างเงี้ย defect เราเก็บงานให้หมดเลยคุณพี่ ด้านบนหลังคาไม่มีรอยเจิมนะคะ แล้วก็เขามีซันรูฟให้ด้วยสำหรับตัว 2.5 เบนซินล้วนนะคุณพี่ แล้วก็ขอบประตูเนี่ยคุณพี่จะเห็นสติกเกอร์มอกอยู่นะคะ หัวน็อตเสาตัว B ไม่มีรอยขยับตามซอกตามมุมเนี่ยตามเหลี่ยมองศาดีเป๊ะเวอร์คุณพี่ หัวน็อตนี่เลย เดี๋ยวพาดูทุกจุดเลยนะ เหมือนพี่ๆมาชมรถเองนะคะ ตั้งใจคัดคันนี้มาให้ก็ตั้งใจพาพี่ๆชมเลย เนี่ยเลขตัวถังมีให้ครบสำเนารถมีไหม อุปกรณ์อะไรติดมาบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทุกจุดเลย คันนี้นะจากป้ายแดงอยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะคะคุณพี่ เหลืออยู่เพียง 799,000 บาทเท่านั้นราคาเปิดตัวสุดพิเศษไปเลย อุปกรณ์สมุดคู่มือตัวรถหรือสมุด ดูแลคู่มือรายงานอะไรอย่างเงี้ย เอกสารตัวรถมีให้ครบหมดเลยนะคะ ตัวนี้เขาบุมาเป็นแบบ soft touch เลย มีไฟ ambient light ซ่อนอยู่ทุกจุดเลยทุกตำแหน่งเลยนะคะคุณพี่ และหัวน็อตนี่เลย โครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้นะคะคุณพี่ มั่นใจได้เลยได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนคันนี้ยังไม่มีการขยับน็อตหรือเปล่าเนี่ย มาดูรอบคันกันได้สังเกตได้จากหัวน็อตที่มันไม่มีขยับแล้วก็เม็ดอาร์คที่มันมีอยู่รอบคันนะคะ คุณพี่นี่เลย ประตูบานแรกประตูซ้ายนะคะ คุณพี่จ๋าเนี่ยอยู่ครบรอบคันแบบนี้สภาพกริบมากๆเลยนะ อันนี้คือพี่จะซื้อเขาไปขับมาเองเลยนะ คุณพี่บอกเลยว่าช่วงล่างดีมาก ช่วงล่างดีมากนะคะมิกกี้เชื่อนะจากผู้ประสบการณ์เองหรือว่าพี่ๆอยากจะมาพิสูจน์รถตรงปกไหมนะ เข้ามาได้เลยท้าพิสูจน์เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนของดีไม่ต้องพูดกันเยอะ พี่ๆว่างเข้ามาดูได้เลยนะ ตอนที่รถมันยังว่างอยู่ ให้เวลาเลยนะคะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับตัว 2.5G เนี่ย มันไม่มีผลิตแล้วนะคุณพี่และราคาดีด้วย ถ้าเทียบกันกับตัว 2.5 เบนซินล้วนในตัวพรีเมียมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ราคาดีเลยนะ ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยราคาเขาก็จะอยู่ที่ล้านขึ้นเลยนะคะสำหรับตัว Minor Change แต่คันนี้คุณพี่ได้ไปในราคาเพียง 799 799 ผ่อน 84 งวดอยู่เพียงเดือนละ 14,300 เท่านั้นนะคะ 14,300 คุณพี่ ตลอดอายุสัญญาเลยใน rate นี้คุณพี่ออกได้ทุกอาชีพเลย เนี่ย ตัวท่อไอเสียเขาก็ได้มาเป็นท่อคู่ เป็นเพียงรุ่นเดียวนะคะ ที่ได้ท่อไอเสียคู่มาในตัวโฉมนี้นะ New Camry ตัว TNGA ปี 2019 ค่ะคุณพี่ เซ็นเซอร์หลังมีให้ 4 จุดเช่นเดิม มีกล้องถอยให้เหมือนเดิม ตัวสัญลักษณ์โลโก้โครเมียมอยู่ครบนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบเหมือนลูกศรชี้เข้าแบบ LED นะคุณพี่ Light Guiding อุปกรณ์ตัวรถก็ให้มาครบคันเลยคุณพี่คะคันนี้ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมี และที่มิกกี้บอกเลยว่ามันพิเศษขึ้นไปอีกดูเลยคุณพี่ไมล์แค่ประมาณแสนต้นๆนะคันนี้ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้และได้เป็นแม็กแบบ full size ด้วยขอบ 18 นิ้วไปเลยนะคะ ตัวปีใหม่เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นแบบแม็กแบบ full size แล้วนะ จะได้เป็นยางล็อกกระทะแทนนะคะคุณพี่ในส่วนของยางอะไหล่นะ โลโก้ที่เป็นตัวบ่งบอกถึงรถป้ายแดงเนี่ยก็ยังมีอยู่ครบเลย อุปกรณ์เดิมเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับรอบคัน นานๆนะคะ จะเข้ามาทีจัดกันให้ทันเลยเนาะดูมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ คุณพี่น่าจะไม่อยู่แล้ว ถ้าคุณพี่สนใจเนี่ยเบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลย ราคานี้สภาพแบบนี้มิกกี้ท้าพิสูจน์เลยคุณพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนดูทุกมุมมองนะคะ สีตัวรถเสมอกันทุกจุดเป๊ะเลยและสีขาวมุกเขาไม่ fade อมเหลือง ถ้ามัน fade อมเหลืองเยอะเนี่ยคุณพี่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันจอดตากแดดเยอะนะ แต่ถ้าเจ้าของเดิมดูแลดี สีเขาค่อนข้างจะ fade ช้านะคะ ในตัวเบาะเนี่ย เบาะหลังถ้าพี่ๆเห็นตรงนู้นนะ เราเก็บงานให้ไหมเก็บให้สปาให้นะคะกริปกว่านี้แน่นอนวันรับรถคุณพี่ โดยที่เราก็ไม่ได้ยุ่งกับโครงสร้างมันเลย โครงสร้างจะยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่ รับประกันเลยนะคะ ทุกจุดทุกซอกทุกมุมเมื่อกี้พาพี่ๆชมเหมือนมาดูเองเลย จัดโปรโมชั่นดีๆ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะมิกกี้ส่งให้ฟรีเลยพี่ๆ ส่งให้ฟรีเลย ถ้าเข้ามาดูรถเองมารับรถกลับบ้านเอง คุณพี่เอาน้ำมันเต็มถังจากมิกกี้ไปเลยค่ะ ถ้าบอกว่าดูจากช่องมิกกี้มานะ ได้หมดเลยคุณพี่ นี่เลยค่ะ นี่คุณพี่ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ทั้ง 4 ล้อไม่มีไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาด้วย ช่วงล่างเนี่ยเราขึ้นหอยเช็คให้นะคะ ในวันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว มีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้นะ เช็คให้ก็ตามมาตรฐานเลยของเรานะคะ ที่สร้างมาตรฐานให้วงการรถยนต์มือสองมา ว่าต้องมีตรวจรถนะ ให้พี่ๆได้อุ่นใจกันนะคะคุณพี่ดูเบาะคนขับก่อน ดูเบาะคนขับปีกข้างไม่ล้มเบาะตึงๆแบบนี้เลยมีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อยแค่ตรงนี้เท่านั้นคุณพี่แป้นเกียร์แป้นเบรกนะคะยังสภาพดีไม่สึกหรอเนี่ยไฟ ambient light มีให้ทุกจุดเลยตามซอกตามมุมนะคุณพี่บอกเลยว่าพาพี่ๆมาดูนะคะให้ครบทุกจุดนะไม่มีเบี้ยวไม่มีคดงอเป๊ะทุกมุมทุกองศาตัวนี้ ด้านข้างเนี่ยแผงประตูแดชบอร์ดเขาค่อนข้างจะไม่โทรมเลยนะคะมือจับไม่มีรอยขีดข่วนรอยถลอกเลยและตัวนี้กระจกไฟฟ้าปรับออโต้ทั้ง4บาน Memory Seat มีให้จัดได้เลยค่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้โทรมาด่วนๆเลยคุณพี่หรือ add ไลน์มาก็ได้ Camry 2.5G นะคะสีขาวย้ำอีกทีว่ามาไวไปไวจริงๆคุณพี่ถ้าอยากได้สนใจหรือรอคอยสเปคนี้อยู่นะคะติดตามช่องมิกกี้มาอยู่แล้วแล้วก็เคยมีการพูดคุยกันว่าโอเคพี่รอสีขาวอยู่เห็นคลิปนี้คุณพี่จัดได้เลยค่ะ โอ้ตอนนี้เล่นเบาะไฟฟ้าเขาก็แบบ ปรับได้ smooth มากๆเลยนะทั้งของคนขับและข้างคนขับนะคะคุณพี่ดูมุมกว้างกันบ้างเปิดหลังคาสลูปให้แสงมันเข้านี่เลยคุณพี่กระจก part เดิมรอบคันเนี่ยคุณพี่มีไม่ได้ทุกคันนะคะบางคันเขาก็มีการเคลมกระจกมาบ้างต้องแจ้งก่อนแต่คันนี้ รอบคันเลยกระจกบานหน้าเป็นกระจกจาก acoustic glass เนี่ยเขา up มาให้มันกันเสียงกันลมและกัน UV นะคะแสงสะท้อนความร้อนเข้าในห้องโดยสารเนี่ยจะทำได้ดีเยี่ยมกว่า acoustic glass นั่นก็คือกระจก acoustic High Energy กระจก acoustic solar นะคะ High Energy Absorb นั่นเองคุณพี่เป็นกระจกเทคโนโลยีใหม่ที่กันทั้งแสง UV แล้วก็ไอร้อนและกันเสียงกันลมได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าตัว กระจก acoustic glass นั่นเองเนาะ ไปกันต่อคุณพี่ค่ะพวงมาลัยถ้าเห็นจากสภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันกริบมากๆเพราะว่าเขาใช้วัสดุดีเก็บงานริ้วรอยได้ดีไหมนะคะก็ดีมากๆเลยเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้บ่งบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาเยอะไหมดูแลดีไหมนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่เราต้องจับทุกวันอยู่แล้วเวลาใช้งานเนาะเลขไมล์คันนี้ปี 2019 คุณพี่หาร120,000 7,000 โลดูค่ะหาร120,000 7,000 โลดูวิ่งไม่ถึง 30,000 โลต่อปีนะคุณพี่ก็ยังคัดอยู่ในรถเกรด A นะคะ 2.5 เบนซินล้วนมีเกียร์ Paddle Shift มาให้เล่นสำหรับใครที่ต้องการรีดแรงม้าให้มันกระชากให้มันได้ความดิบๆขึ้นนะคุณพี่ตัวนี้ก็มีให้เล่นแล้วเรียบร้อยนะคะ Cruise Control มีให้สั่งงานด้วยเสียงรับสายจากพวงมาลัยมีให้ตัวไฟหน้าปรับแบบออโต้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนกระจกบานหน้าการปัดน้ำฝนตั้งเป็น rain sensor ใช้งานกันไปได้ยาวๆช่วงนี้หน้าฝนไม่ต้องไปคอยปัดขึ้นปัดลงหรือตั้งหน่วงเวลาถ้ามันไม่ได้ดังใจตั้ง rain sensor ไปเลยคุณพี่เนาะเรื่องความปลอดภัยมีให้ครบไหมก็ครบนะคะตัวนี้ ปิดประตูเนี่ย เสียงมันเงียบขึ้นมากเลย กันเสียงภายนอกได้ดีมากๆ เปิดแอร์ก่อน นะคะ ตัวแอร์ นี่เลยคุณพี่ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็มีทั้ง Blind Spot Monitor ระบบ RCTA Parking Sensor นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังนะ มีให้ครบทุกจุดเลย อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเขาอยู่ที่ 13-17 กิโลลิตรนะคะสำหรับตัว Camry 2.5G และก็มาดูกันต่อ เนี่ย หน้าจอใช้งานได้ทุกจุดเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์นะคะ เป็น Dual Zone แยกปรับซ้ายขวา Wireless Charge มีเกียร์ eCVT แบบ 8 speed โหมดการขับขี่มีให้ทั้ง Eco Normal และกดรีดแรงม้าเพิ่มขึ้นไปอีกนะคุณพี่ โหมดสปอร์ตขับแบบ โอ้โห สนุกมาก ๆ เลยนะคะ มาดูหน้าห้องเครื่องกันคุณพี่สนใจก็ อ๋อ นี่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 มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ กล้องถอยในตัวเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคุณพี่ มาดูกัน มุมมองกล้องถอยเนี่ยถามว่าถ้าเทียบกันกับตัวปีใหม่ อันไหนดีกว่า บอกเลยว่าเท่ากันเลย เผลอๆเนี่ย จุดเด่นนะคะของตัวนี้กล้องเขาชัดกว่าตัวที่เป็นโฉม minor change อีก เอาจริงๆ จากที่สัมผัสมาเลยนะคุณพี่กล้องตัวนี้ชัดกว่านะคะ ในตอนกลางคืนด้วยนะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพให้กระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัตินะคุณพี่ และก็มีนี่เลยหลังคาสลูปนะคะ ให้บรรยากาศดีมากนะทำให้ห้องโดยสารมันดูโปร่งดูโล่ง แล้วก็ตัวแพลตฟอร์ม TNGA เนี่ย ช่วงล่างเขาเวลาเข้าโค้งเนี่ย มันลดการโยนตัวลดแรงบิดนะทำให้เวลาแบบว่าใครนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวจะไม่โยนหรือพี่ๆท่านใดที่ เขาเรียกว่ายังไง เวียนหัวง่ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเข้าโค้งมันก็จะนิ่งขึ้น แล้วก็นั่งสบายนั่งนุ่มขึ้นด้วยเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เทียบกันกับรถยุโรปได้เลย เผลอๆเนี่ยคุณพี่กริปแล้วก็ราคา maintenance นะคะ ยังไงก็ถูกกว่ารถยุโรปไปแล้วครึ่งต่อครึ่ง ตอนนี้มิกกี้พาพี่ๆมาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อนะคะ ถึงท้ายคลิปแล้วนะพี่ๆ ใครที่ดูแล้วยังตัดสินใจไม่ได้โทรมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ กดยกโทรศัพท์โทรเลยค่ะคุณพี่ 081 141 9094 สำหรับคันนี้ บอกเลยว่าจึ้งใจสุดๆเลยคุณพี่ เนี่ยห้องเครื่องเดินเครื่องปกตินะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบ 16 วาล์วแรงม้าเขาทำได้สูงสุดถึง 209 แรงม้านะคะคุณพี่ และก็สภาพดีมากๆเลย ไม่มีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์แน่นอน test drive มาจากจะซื้อผู้มีประสบการณ์นะคะ คันนี้แจ้งเลยว่าสวยสมบูรณ์แบบถ้าหาในรถมือสองที่มันเป๊ะๆสักคันหนึ่งแบบไม่ผิดหวัง เอาไปใช้งานยาวๆกล้าการันตีได้เลยค่ะ เพชรยนต์จัดให้นะคุณพี่รถมือสองคุณภาพนี่เลยน็อตเดิมรอบคันเม็ดอาร์คนะ อยู่ให้ครบรอบคันไม่ขยับเลยคุณพี่ เนี่ยคันด้านหน้าไฟหน้ายังไม่มีการแกะนะคะ ยังไม่มีรอยถอดตัวน็อตนะ สภาพกริบมาก คุณพี่มาดูฝั่งนี้กันต่อมาดูฝั่งนี้กันต่อเนี่ย น็อตฝากระโปรงถามว่ามันทำสีกันได้ไหมมันทำสีกันไม่ได้นะ เพราะว่าทำสีแล้วเนี่ย สีมันจะไม่กลืนกันนะคะคุณพี่มันจะไม่ smooth แบบนี้ แต่อันนี้เนี่ย สัญลักษณ์โลโก้ตัว L ตัว R อยู่ครบเลยนะ แล้วเบ้าโช้คก็เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยคันนี้ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่รถมือเดียวรถไม่ช้ำเช็คประวัติให้ได้ รับประกันโครงสร้างให้และก็โปรโมชั่นดีๆ มากมาย รอพี่ๆอยู่ที่นี่เลยโทรหามิกกี้ได้เลย ถ้าแจ้งว่าดูมาจากคลิปมิกกี้นะคะ คุณพี่เอาน้ำมันเต็มถังไปด้วยเลย ออกรถที่เพชรยนต์ไม่ยุ่งยากเอกสาร 3 อย่างง่ายๆ บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง หรืออาชีพค้าขายนะคะ มีหน้าร้านให้ตรวจสอบแค่นั้นเลยคุณพี่ เช็คได้นะคะ ออกผลง่ายอนุมัติไวจัดได้เลยค่ะ Camry คันนี้ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 14,300 เท่านั้นสนใจปรึกษาสอบถามด้านล่าง หรือโทรมาจองกันได้เลย ถ้าพี่ๆรอสเปคนี้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวมิกกี้จะรีบเฟ้นหารถสวยๆนะคะ รีบมาถ่ายลงให้พี่ๆดูอีก กดติดตามไม่ได้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พอหอมปากหอมคอกับ Camry คันนี้นะ สนใจอย่ารอช้ารีบติดต่อมาได้เลยค่ะ